ค่านิยมเนี่ยเป็นหลักปฏิบัติ ที่ทุกๆคนในองค์กร ยึดถือนะครับ ค่านิยมเนี่ยเป็นภาพในมุมกว้างๆแต่เป็นหลักยึดหลักจริง เวลาที่เราไม่ว่าจะตัดสินใจทำงานในเรื่องใดทำงานอย่างไรมันเหมือนกับเป็น ธรรมชาติเป็นพฤติกรรมเป็นสิ่งที่อยู่ในองค์กร ดังนั้นเนี่ยองค์กรใดมีค่านิยม ในความจริงทุกๆองค์กรนี่มีค่านิยม ครับซึ่งก็เป็นการ สะสม ตั้งแต่การตั้งองค์กรมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งค่านิยมเนี่ยจะเป็นตัวกำกับ การดำเนินงานต่างๆขององค์กร สำนักงานปลัดกระทรวงอวเนี่ยเป็นหน่วยงานใหม่เอี่ยม เกิดขึ้นจากการที่มีกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเกิดขึ้นและเป็นสำนักงานกระทรวงยุคใหม่ที่สุดที่อยู่ในตอนนี้นะครับ ลักษณะสำคัญก็คือว่า สำนักงานกระทรวงอวเนี่ยเกิดจากการหลอมรวม ของหน่วยงาน ต่างๆเข้ามาอยู่ด้วยกัน ซึ่งก็เป็นโอกาสดีอย่างมากเลยนะครับที่จะได้มีการสร้างค่านิยม ใหม่เกิดขึ้นซึ่งค่านิยมนี้ถ้าเราตั้งหลักได้ดีแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ ยึด องค์กรต่อไปตลอดเวลา องค์กรใดเนี่ยมีค่านิยมอย่างไรนะครับจะแสดงออกถึงลักษณะขององค์กร ทั้งอยู่ในภายในและภายนอก เราสังเกตเห็นองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรใดก็ตามเรามองเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นพฤติกรรมกลุ่ม ของคนในองค์กรก็จะไปอยู่ในทิศทางเดียวกันทิศทางนั้นความจริงแล้วเป็นเรื่องของทุกคน ไม่ได้กำหนดโดยผู้บริหารไม่ได้กำหนดโดยหัวหน้าแต่เป็นสิ่งที่ในที่สุดแล้วเนี่ยทุกๆคนในองค์กรก็จะแสดงออกพร้อมกัน ค่านิยมเนี่ยโดยปกตินะครับมันจะแสดงออกมาในกรณีที่องค์กรบุคลากรในองค์กรเนี่ยจะตัดสินใจ ทำเรื่องอย่างไรก็จะตัดสินใจตามลักษณะของพฤติกรรมค่านิยมขององค์กรนั้นๆครับ ดังนั้นเนี่ยการมีค่านิยมที่ดีขององค์กรก็จะเป็นหลักยึด ทั้งการปฏิบัติงานของแต่ละคนเป็นหลักยึดของการปฏิบัติงานของทั้งองค์กร สำนักงานปลัดกระทรวงอวนะครับ มีลักษณะพิเศษ ก็คือเป็นสำนักงานกระทรวงซึ่งปฏิบัติงานในหน้าที่ในการดูแลสนับสนุนการดำเนินงานของคนประมาณ 2,200,000 คนณเวลานี้เราดูแล การอุดมศึกษาก็คือมหาวิทยาลัยทั้งหมด มหาวิทยาลัยเนี่ยมีนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยรวมๆกันก็ประมาณ2 ล้านคน ตั้งแต่ปริญญาตรีโทเอกและก็หลังปริญญาครับกระทรวงนี้ยังดูแลบุคลากร ของมหาวิทยาลัยของหน่วยงานต่างๆ ประมาณ150แห่ง รวมๆกันแล้วก็มีประมาณ 200,000 คน แล้วเราก็ยังดูแลสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานที่เป็นสถาบันวิจัยหลักของประเทศ แล้วก็หน่วยงานสนับสนุนการวิจัยนะครับซึ่งก็มีคนอยู่ประมาณอีก 20,000 กว่าคน ดังนั้นเนี่ยกระทรวงอวโดยสำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ย มีหน้าที่ในการขับเคลื่อน การดำเนินงานภาพรวมของประเทศ ที่มีผลกับคนโดยตรงเนี่ย 2,220,000 คน แล้วเราก็ยังมีบทบาทในการที่ทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆประชาสังคมอื่นๆนั่นก็เรียกว่าทั่วประเทศไทยนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยในบทบาทของสำนักงานปลัดกระทรวงซึ่งมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนการทำงาน ก็คือ facilitator เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือจะต้องมีจิตใจ ให้การให้บริการ เรามีหน้าที่ในการให้บริการที่ดี Service Mind ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องคำนึงถึงผู้ที่จะได้รับ ผลของบริการของเรานะครับ ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในจุดใดก็ตาม เรามีหน้าที่ในการให้บริการทั้งนั้น ปลัดกระทรวงก็มีหน้าที่ในการให้บริการ รองปลัดกระทรวง อธิบดีผู้อำนวยการกองบุคลากรต่างๆนักวิชาการต่างๆเรามีหน้าที่ในการให้บริการ บุคคลอื่นๆในภารกิจที่เกี่ยวข้องดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีจิตใจ ที่ยินดีที่จะให้บริการ เห็นว่าการบริการที่เราให้เนี่ย ต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ผู้รับบริการ พอใจ ผู้รับบริการที่พอใจนะครับก็จะสามารถที่จะ ทำให้งานของเขาเนี่ย ขับเคลื่อนไปได้ดี งานของผู้รับบริการไปได้ดี เราก็ไปได้ดีด้วย เรื่องของ Service Mind เนี่ยสิ่งที่สำคัญนะครับ ต้องตระหนักว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นทั้ง ผู้ให้บริการ และเราเองก็เป็นผู้รับบริการด้วย ถ้าการตอบสนองกับการบริการต่างๆนั้นไปได้ดีนะครับ สำนักงานกระทรวงอวเนี่ยจะเป็นองค์กรที่น่ารัก จะเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบ ของแต่ละคนเพราะว่าเรามีแต่คิดในเชิงบวก ในการให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น นิสิตนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นบุคลากรอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัย ในค่านิยมตัวที่2นะครับ ของจากคำว่า smart ของสำนักงานกระทรวงเนี่ยตัว M ก็คือ mastery mastery เนี่ยก็คือความเก่งความเป็นเลิศความเป็น มืออาชีพ ในเรื่องนั้นๆเมื่อกี้เราพูดถึงการให้บริการที่ดีนะครับ พวกเราเองเนี่ยก็จะต้องมีความเก่งอย่างยิ่ง ในสิ่งที่เราทำอยู่ เราต้องมีความเป็นเลิศนะครับ ที่สำคัญก็คือเราต้องคิดว่าเราทำได้ นะครับ เรามีหน้าที่ที่จะ ทำให้เป็นที่พึ่ง ของ คนทุกคนที่ทำงานกับเราด้วยการให้การปฏิบัติงานในแง่ที่เราต้องรู้ดีที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยความเป็น mastery ความเป็นเลิศ ความเก่งในอาชีพความเก่งในเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยจึงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดครับเราต้องทำให้เราสามารถที่จะเป็นที่พึ่งได้ เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ และนอกจากนั้นไปแล้วเนี่ยเราจะต้องสามารถที่จะต่อยอด จากความเก่งของเราเนี่ยไปต่อได้ เรื่องความเป็น mastery เนี่ยมีความสำคัญ กับองค์กร อย่างสำนักงานกระทรวงนะครับเพราะว่าเราทำงานร่วมกับคนเป็นจำนวนมาก สิ่งต่างๆที่เรา คิดที่จะขับเคลื่อน ครับจำเป็นจะต้องมีความแม่นยำเป็นอย่างมาก แม่นยำนี้แม่นยำทั้งในฐานทางวิชาการ แม่นยำในทางข้อมูลและก็แม่นยำในทางประสบการณ์ในการปฏิบัติ สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องดำเนินการในงานกระทรวงนะครับ คือหน้าที่ ที่แต่เดิมเนี่ยเป็นหน้าที่ในการที่ เรียกว่าเมื่อมีคำถามมาก็ส่งคำถามให้คนอื่นตอบ แต่สำนักงานปลัดกระทรวงยุคใหม่นะครับระบบราชการยุคใหม่เนี่ยเราเองจะต้องคงความรู้ คงความเป็นเลิศ เราต้องสามารถที่จะ ตอบสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ด้วยตัวเองโดยการมีฐานหลักพิงที่ดีนะครับนั้นสิ่งที่สำนักงานปลัดกระทรวงขณะนี้กำลังได้ดำเนินการเป็นอย่างมากก็คือปรับ ทำให้พนักงานทุกคน เชื่อว่า เราทำได้แล้วถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เนี่ยเราก็จะทำได้ แล้วเราก็จะเป็นที่พึ่งของคนอื่นทำให้คนอื่นเนี่ย เชื่อมั่น ในความเป็นมืออาชีพของเรา ครับ ดังนั้นภาพ สองอย่างประกอบกันระหว่างการเป็นผู้ให้บริการที่ดีการให้บริการที่ดีและการให้บริการต่างๆเหล่านั้นเนี่ยอยู่บนพื้นฐาน ของความเป็นมืออาชีพ ครับ ก็จะทำให้สำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ย เป็นที่น่าเชื่อถือ แล้วก็เมื่อบุคลากรภายในเชื่อว่าเราทำได้นะครับเราก็จะมีความพร้อมมีความ ที่จะนอกจากจะรู้ณปัจจุบันนี้แล้วเรายังจะต้องขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อให้ ความเป็นมืออาชีพนี้พัฒนาต่อเนื่องขึ้นไปแล้วก็เป็นที่พึ่งของทั้งคนภายนอกและก็คนภายในได้ ตัว A เนี่ย คือ agility ครับความ ที่สามารถที่จะปรับตัวเปลี่ยนแปลงได้ มีความยืดหยุ่นตัว สิ่งนี้มีความสำคัญมากนะครับ ในการปฏิรูปการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและการของประเทศซึ่งเป็น สิ่งทำให้เกิดกระทรวงอวเนี่ย ลักษณะสำคัญก็คือมีการปฏิรูปเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลง ครับขณะนี้เนี่ยโลกเปลี่ยนไปไวมาก โลกเปลี่ยนไปไวมากทุกๆวันเนี่ยมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาและเราอยู่ในบริบทของการขับเคลื่อนการปฏิรูปจะสังเกตเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย เช่นทางด้านซีกของการอุดมศึกษาก็มีการจัดกลุ่มมหาวิทยาลัย เป็นกลุ่มต่างๆแล้วก็มุ่งให้มหาวิทยาลัยแต่ละกลุ่มเนี่ย มีความเป็นเลิศในด้านนั้นๆนะครับมีการ ยกเลิกระยะเวลาสูงสุดในการเรียน เพื่อขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิตการเกิด ตำแหน่งวิชาการ ในรูปแบบใหม่เพิ่มเติมเป็นต้นนะครับการเรียนรู้ข้าม สถาบัน ในซีกการวิจัยการวิทยาศาสตร์ก็มี เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงเยอะ เช่นการหลอมรวมกันระหว่างทางด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์กับทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี การเกิดกองทุน ใหม่ การที่ มีระบบในการให้ทุนวิจัยแบบใหม่เป็นต้น จะสังเกตเห็นว่างานที่พวกเราทำอยู่เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงเร็วมาก บริบทโลกยิ่งต้องเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นเนี่ย สำนักงานปลัดกระทรวงซึ่งเป็น กลางศูนย์รวมของการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับจำเป็นที่จะต้อง มี จิตมีค่านิยม ที่ ยอมรับในการเปลี่ยนแปลง มีการ ความสามารถที่จะมีความอ่อนตัวยืดหยุ่นตัวแล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้น เราจะไม่ทำงานเรียกว่าเคยทำงานมาอย่างไรก็ทำงานแบบนั้น ไม่ได้ทำงานไปเรื่อยๆ ครับ แต่ต้องสามารถที่จะพร้อมเปลี่ยนแปลงไปได้การเปลี่ยนแปลงนี้นะครับในสำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหลายแบบ เปลี่ยนแปลงไปทั้งในแง่ของการจัดโครงสร้างแบบใหม่ ตัวอย่างเช่นสำนักงานปลัดกระทรวงนี้เกิดขึ้นจากการรวมเอาทั้งทางด้าน วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีกับด้านอุดมศึกษามาอยู่ด้วยกันในสำนักงานเดียวกันนี่ก็เป็นการ ยืดหยุ่นตัวอย่างมากนะครับ ในพระราชบัญญัติ ของการเกิดกระทรวงอวก็ยังเขียนด้วยซ้ำว่าให้มีทีมแบบใหม่ นะครับที่สามารถที่จะรวบรวมทีมใหม่มาปฏิบัติภารกิจใดภารกิจหนึ่ง และเมื่อภารกิจนั้นเสร็จสิ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปรูปแบบอื่นได้ ดังนั้น ค่านิยมสำคัญอีกประการหนึ่ง ของสำนักงานกระทรวงนะครับก็คือ agility เราต้องพร้อม ที่จะเปลี่ยนแปลง พร้อมจะปรับตัว การที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงปรับตัวเนี่ย มีทั้งกับตัวเราเอง นะครับ ยอมรับ พัฒนาวิธีการทำงานในรูปแบบอื่นๆทดสอบการปฏิบัติงานในรูปแบบอื่นๆ เมื่อปฏิบัติงานได้แล้วนะครับ ถ้าสามารถทำได้ดี เราก็เอาวิธีการแบบ ที่เปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยกลายเป็นแนวปฏิบัติใหม่เกิดขึ้น ในการอุดมศึกษาเองนะครับ ได้มีกลไก ที่อยู่ที่เรียกว่า Sandbox Sandbox เนี่ยก็คือการทดลองการปฏิบัติ ทดลองการปฏิบัติ โดยเปลี่ยนแปลงไปจากรูปแบบเดิมที่มีอยู่ รูปแบบเดิมอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่าง แบบ ระบบเราอนุญาตให้สามารถที่จะปฏิบัติงานแตกต่างรูปแบบเดิมได้ มาทดสอบดูทดลองดูครับ ถ้าทดลองดูแล้วก็ใช้ได้ มันก็จะกลายเป็นวิธีการปกติแบบใหม่ เรื่องต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญประการที่3นะครับในค่านิยม ของ สำนักงานกระทรวงอวก็คือการที่มีความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ยอมรับสิ่งใหม่ๆ เปิดใจ พัฒนาวิธีการใหม่ๆแล้วก็พัฒนาต่อไป อย่าง ถี่ถ้วนอย่างยิ่งยวดครับ ค่านิยม ประการที่ 4 ของสำนักงานกระทรวงอวจากคำว่า SMART นะครับ คือตัว R Result Focus คือการที่มุ่งที่ผล ของการปฏิบัติ นี่ก็เป็นรูปแบบของระบบราชการแบบใหม่ ระบบที่ดำเนินการอยู่นะครับไม่ว่าจะทำกิจการใดก็ตาม เราจะมุ่งถึงผลที่จะเกิดขึ้น มุ่งถึงผลที่จะเกิดขึ้นนะครับ จะต้องมุ่งถึงผลตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มทำ ตั้งใจก่อนว่าต้องการจะให้เกิดผลอะไร และถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือมองถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น คือนอกจาก result แล้วยังมองที่ impact ด้วย ครับ แล้วจึง ทำภารกิจ ทำกิจกรรมนะครับงั้นสำนักงานกระทรวงอวเนี่ยจึงมีลักษณะพิเศษ ในการดำเนินการก็คือ ทำอะไรก็ตามต้องคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ทำจนได้ผลนั้น ทำจนได้ผลนั้น โดยปกติแล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกับการทำกิจกรรมให้เสร็จ มีโครงการก็ทำโครงการ ให้เสร็จ ถ้าเราจะต้องขับเคลื่อนเรื่องใด เมื่อแตกเป็นกิจกรรมก็คือจัดประชุม เราจะไม่หยุดเฉพาะว่าจัดประชุมเสร็จ หรือได้มีการประชุมแล้ว แต่ต้องดูว่า ผลดำเนินการอย่างนั้นเนี่ย ทำให้เกิดผลอย่างไร เราต้องตามไปด้วยว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมีผลกระทบอย่างไรนะครับผลที่ครบที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องเป็นผลใหญ่ด้วย เป็นผลของที่มีผลกระทบต่อประเทศ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวเนี่ยท่านพูดอยู่ตลอดเวลาว่าการดำเนินงานเนี่ยเราจะไม่ทำไปเรื่อยๆไม่ทำไปเรื่อยๆคือวันนี้ทำงานพรุ่งนี้ก็ทำงานเมื่อรืนนี้ก็ทำงาน แต่ ทุกครั้ง จะต้องไปดูว่าเกิดผล เกิดขึ้นหรือไม่นะครับสำนักงานกระทรวงอวจึงเป็นหน่วยงาน ลักษณะที่จะต้องมีค่านิยมครับที่บอกว่ามุ่งที่ผล มุ่งที่ผลคิดถึงผลก่อนแล้วก็จะต้องไม่หยุด จนกว่าจะเกิดผลนั้น ครับ ความที่เราบอกว่า ผูกตั้งแต่การให้บริการที่เป็น Service Mind Mastery มีความเก่งนะครับ มีความยืดหยุ่น แล้วก็จะต้องเกิดผลด้วย พวกนี้หลอมรวมกันจะเห็นรูปแบบลักษณะที่เป็นค่านิยมสำคัญของสำนักงานกระทรวงอวครับ SMART ตัวสุดท้ายก็คือตัว T นะครับ T นี่มาจากทีม Team Effort เรื่องต่างๆที่เราทำอยู่ครับ เป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องสำคัญเราต้องให้เกิดผล จะทำงานแบบนั้นได้เนี่ย ไม่ได้มีคนเดียวที่ทำไม่ได้มีพระเอกอยู่คนเดียวไม่ได้มีนางเอกอยู่คนเดียวนะครับ การทำงานเนี่ยจำเป็นจะต้องทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมเนี่ย มีลักษณะที่สำคัญอยู่หลายลักษณะครับจำเป็นที่จะต้องไว้ใจซึ่งกันและกัน ทำงานร่วมกันมีจิต ที่เชื่อมั่นซึ่งกันและกัน ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วที่สำคัญครับ ทั้งทีมเนี่ย จะต้องรับผิดชอบเป้าหมายร่วมกัน ครับไม่ได้เป็นเป้าหมายของคนใดคนหนึ่ง ครับแต่เป็นเป้าหมายของทุกคน สำนักงานกระทรวงอวเนี่ย ผมเองได้พูดย้ำตลอดเวลานะครับว่า เราเนี่ย มีหน้าที่ในการปฏิบัติภารกิจ จนเสร็จสิ้นและเกิดผลนะครับ ผลที่เกิดขึ้นเป็นผลงานของทุกคน นะครับ ถ้าประสบความสำเร็จ ซึ่งเราก็ตั้งใจว่าจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะครับเป็นความสำเร็จของทุกคน ถ้าไม่ประสบความสำเร็จ ก็เป็นความไม่ประสบความสำเร็จของทุกคน การที่ลักษณะเป็นทีมเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะต้องรับทั้ง ความดีความชอบและ ผลกระทบที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับ เวลาที่เราทำงานเป็นทีมเนี่ย หลายครั้งเราจะคิดว่าเรามีหน้าที่ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เหลือเป็นของคนอื่นไปทำต่อ ดังนั้นเนี่ยถ้างานไม่เสร็จเนี่ยเป็นเรื่องของคนอื่น ไม่ใช่เป็นเรื่องของเราเพราะเราได้ทำงานในส่วนของเราเรียบร้อยแล้ว แต่ ค่านิยมที่ถูกต้องของการทำงานเป็นทีมนะครับแปลว่าทุกคนเนี่ยจะต้องรับผิดชอบผลที่ปลายทางพร้อมกัน ถึงแม้เราทำงานของเราส่วนของเราแล้ว แต่ภาพโดยรวมไม่สำเร็จ ก็เป็นความไม่สำเร็จของทุกๆคนพร้อมๆกันไม่ใช่เป็นของคนต่อไปที่ไม่ใช่ของเราเป็นต้นนะครับ ค่านิยมที่เรียกว่า Smart Service Mind Mastery Agility Result Focus แล้วก็ Team Effort เนี่ยนะครับ เมื่อหลอมรวมกันแล้วเนี่ยจะทำให้เห็นภาพ ของการปฏิบัติงานของสำนักงานปลัดกระทรวงอวที่เห็นว่าเราเป็นองค์กร ที่มุ่ง ทำงานให้สำเร็จ งานที่ทำเป็นงานที่ยาก แต่เราจะทำงานนั้นให้สำเร็จเพราะว่าเราทำได้การที่ทำแบบนั้นครับ จะทำโดยการที่มีจิตในการให้บริการที่ดี เราหวังว่านอกจากทำเสร็จแล้วผู้ที่ ได้รับผลนั้นก็จะได้รับบริการที่ดีครับเราทำด้วยความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง คงความรู้อยู่ภายในองค์กร ให้ความรู้กับคนอื่นด้วยและเป็นที่พึ่งให้สำหรับทุกคน แล้วก็ทำให้หลอมรวมคนในองค์กรนี้ทั้งหมดนะครับสามารถทำงานเป็นทีม เราประสบความสำเร็จ พร้อมกัน การเกิดขึ้นของกระทรวงอวนะครับ เป็นความหวังที่สำคัญ ของการปฏิรูประบบราชการของประเทศ เป็นกระทรวงล่าสุด ที่เกิดขึ้น ที่จะ ตั้งใจที่จะเห็นว่าการปฏิบัติงานของภาครัฐเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนราชการ ถึงแม้จะเป็นราชการแบบเต็มตัว ก็เป็นราชการยุคใหม่ ที่มีทั้งประสิทธิภาพประสิทธิผลมีภาพลักษณ์ ดีกว่า การปฏิบัติงานของหน่วยงานในรูปแบบอื่นๆครับดังนั้นสำนักงานปลัดกระทรวงอวจึงเป็นแนวหน้าของการเปลี่ยนแปลงแนวหน้าของการปฏิรูป เป็นโอกาสดีมากครับ ของพวกเราแต่ละคนในสำนักงานปลัดกระทรวงอวเนี่ยที่จะช่วยกันสร้าง ค่านิยมนี้ ค่านิยม ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่ง ค่านิยมไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้โดยการสั่ง ว่าเป็นแบบนี้ นะครับ ไม่ว่าจะมีการนำในรูปแบบใดก็ตามแต่ค่านิยมขององค์กรเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ เมื่อแต่ละคนในองค์กร ปฏิบัติแบบนี้ ไปด้วยกัน ปฏิบัติแบบนี้ อย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกลายเป็น ความปกติก่อน จนกลายเป็นว่าไม่ว่าใครก็ตาม ทั้งภายในและภายนอกองค์กรนะครับเข้ามาอยู่ในองค์กรนี้แล้ว ก็จะถูกค่านิยมนี้ ซึมซับหรือกลืน บุคคลนั้นเข้าไป ก็จะทำให้ความเกิดขึ้นและความยั่งยืนของค่านิยมนี้คงอยู่ตลอดไปครับ